โอเคครับผมก็เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าฮานะที่คนรีเฟซขอเนี่ย ไม่รู้ ลองดูฮะเผื่อได้
準備できましたか？
<laughs> มันก็เอาแล้วแน่นอนไม่ได้หรอก
では、
เกมอย่างเงี้ย
頑張って生き残ってください。
今度こそ私の音楽でみんなを変えてみせる。
เล่นอันนั้นได้นะอะไรวะ เดี๋ยวเล่นแขนอะแขนนั้นแล้วกันแขนแบตเตอรี่ได้ละ เก็บผ้า เราก็กินอันนี้ให้หมดเลย แล้วก็คนอื่นก็จะทำไม่ได้ <laughs> มันเป็นพิษมากเลยนะคือแบบมีที่เดียวอะแล้วคือแบบถ้าคนอื่นหาไม่เจอก็คือจบ มันเป็นเกมอย่างนี้แหละครับเราต้องไปที่ผมให้มาตรงนี้ตั้งแต่แรกก็เพราะง่ายๆ เราจะไม่ให้เขาเกิด แต่เราหารองเท้าก่อน โอเคโรงงานกับอุโมงค์นะมี2อย่าง <coughs> เฮอเจนครับ โอเคครับหาเหล็ก แล้วก็ โอเค หาถุงมือฮะน่าเจอนะถุงมือเพราะว่าเจนเจออยู่เลย มันคงแบบว่าไม่ใจร้ายผมหรอก <coughs> เจอแล้วขอบคุณทำชุดทักซิโดเสร็จแล้ว นี่ฮะนาฬิกากับแบตเตอรี่ โอเคออกก่อนไม่ไหว โอเค โอเคเจออย่างนี้ หาได้เหล็กก่อนแล้วกันแล้วก็คนนก เขาเล่นแทง <coughs> หา อันนี้ ติดการบ่อยจังวะ น้องเสียเวลาแล้วขี้เกียจเหลือเกิน ขอซีบวกนะ เรายังนี่อยู่เลย เจอได้แค่แล้วครับ ทำปืนอ่ะ
私の演奏、聴いて。
ว้าเกลียดว่าก็แค่หาของชิ้นเดียวแม่งไม่ให้ผมหาเลย เดี๋ยวผมเสกดีกว่า ไม่ไหวละหาเหล็กไม่เจอ หาอะไรไม่เจอสักอย่าง เกมมันเป็นอย่างนี้แหละเรื่องปกติเลยนะ หาของไม่เจอแล้วก็ไม่เสกของให้ เกมที่รัก หาเหล็กอะ เฮ้อทันไม่ทันก็ให้มันรู้ไป เกมอย่างนี้ มีคนทิ้งธงอีว่ะ อีกทีหนึ่งที่สุดท้ายขอร้อง สารเลวมาก
い
ได้แล้วครับเครื่องประดับ เสียอย่างนี้เลยแล้วกันเสียเวลา ใส่ดับเพลิงอะ สวัสดี กันแทงเปล่าจ๊ะ
い
ของดี ได้อยู่นะแต่เกือบละ
私の演奏聞いて。
ของละเจอไหนเด้อ เฮ้ยกดผิดอ๋อขอโทษ ขอโทษ ได้ละขอบคุณ
私の演
อุ้ยไอสารเลวคือแบบมึงอะอะไรเนี่ยตีเจอ
言いたくしな私の演奏聞いて。
โอ้โห ทำอะไรเนี่ย คอยดูบ้าง โอ้สารเลวมากเลยอะสารเลวจัดๆอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะ โอเคสวยอยู่ ทำอาหารได้
私の演奏聞いて。
โอ้โหปืนอายะ เครียดเลยผมได้เครียดเลย ไม่ได้นี่หว่า โอ้โหนึกว่าได้ ไม่เป็นไร ยิ่งเป็นเทศกาลน้องเราเดี๋ยวก็ไม่อยากค่อยยุ่งอะไรพวกเนี้ย
最終
ตายปะเนี่ย
5回目の禁止区域が設定されました。
อย่า วิ่งไป ผมจะไม่ให้เขาทำใส่ผมแน่ เฮ้ยสารเลวอ่ะกระเป๋ามึงจะดีไปไหนวะเฮ้ยกระเป๋ามึงดีเกินไปอ่ะเอาจริงๆจริงนะ คือเกลียดคนกระเป๋าดีอย่างนี้ว่ะ อ่ะมากระเป๋ามึงดีเหรอ
6回目の禁止区域が設定されました。
トリプルキール。
最終生存者2人です。
เกือบแตก โอ้โห เย่ อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าการที่ถูกต้องโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ เหนื่อยมากโอ้โหเกมที่มึงแบบโดนบูลลี่คือแบบมึงฮะมันก็ได้นะเรื่อง skill ที่มันแรงเข้าใจครับมันดีแต่มันก็มีข้อเสียอย่างเดียวนั่นก็คือแบบว่า เข้าใจปะ คือแบบ damage มันไม่จัดจ้านอะ <laughs> เข้าใจแหละม้ามันเร็วได้ครับแต่มัน damage มันไม่จัดจ้านพอ ที่ผมไม่เอาชุดทัสซิโร่เพราะมันง่ายๆก็คือแบบว่าเจอปืนอายะโดนตีปกติก็นี่แหละสู้กับการที่เอาแบบเอาเกาะหนาเยอะกว่าก็คือแบบระยะยาวดีกว่าเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ